ค่ะ
อ๋อไปเลยก็คือพันเจ็ดร้อยเลย
ค่ะยืนเหนือพันเจ็ดร้อย
โอ้โห
เลยค่ะ
เหวี่ยงกันเป็นร้อยเหรียญเลยเหรอคะ
ก็ อาทิตย์ก่อนๆมาก็เป็นร้อยเหรียญนะคะ สังเกตไหมคะ ถึงการเหวี่ยงมันจะแคบลงเรื่อยๆ แต่เรามองว่าอย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย โลอยู่ที่ พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็ไฮอยู่ที่ พันหกร้อยหก เอ่อ เจ็ดสิบแปด ก็ร้อยกว่าเหรียญนะคะ ใช่ไหมคะ
โอ้โห
ค่ะ
โห
นี่คือ นี่คือที่เหวี่ยงของอาทิตย์ที่แล้ว เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ต้องจับตามองว่าทุกครั้งที่ทองโกดิฟให้ซื้อทยอยสะสม
<laughs> ค่ะ
แต่ก็อย่าลงเป็นจำนวนมากๆ เพราะว่าถ้ามันมันลงต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ โอกาสที่จะลงต่อมันมี
อืม
แต่ทรายอาทิตย์นี้เราเห็นการกลับขาของของเทคนิค โอกาสที่จะขึ้นมากกว่าที่จะลงค่ะ
คือสัญญาณมองว่าจะขึ้นมากกว่าลงเหรอคะ
ค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะสัญญาณขึ้นน่าจะมากกว่าลง
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ
แต่อย่างที่บอกคือต้องรอเทส หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ได้ก่อนไหม ผ่านไหม ถ้าผ่านเราเชื่อว่าไปต่อค่ะ
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมต้องจำแล้วก็จดไว้ที่คุณพวรรณ์พูดถึงนะคะก็ต้องทดสอบที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ถึงจะขึ้นได้แต่ถ้าไม่ทดสอบ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ก็จะอาจจะต้องลง
ใช่ค่ะถ้า test ตรงนั้นไม่ผ่านก็จะลง
อ๋อเป็น
ถ้าด้านถ้า test ตรงนั้นไม่ผ่านไปซื้อแถว พันหกร้อย พันห้าร้อยแปดสิบ แถวนั้นก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าจะเข้าซื้อได้ค่ะ
สุดยอดเลยนะ <laughs> มีทุกระดับเลยนะคะคุณพวรรณ์คะ
ค่ะ ถ้าอันนี้เรามองกันตามปัจจัยทางเทคนิคนะคะ เพราะว่าสองอาทิตย์ที่ผ่านมาปัจจัยพื้นฐานไม่ค่อยมีนัยยะกับทองคำเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่านักลงทุนเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเทขายสินทรัพย์ ไม่ว่าจะปลอดภัยหรือสินทรัพย์เสี่ยงขึ้นมาถือถือ ยู เอส ดอลลาร์เป็นหลักเพราะฉะนั้นในช่วงเหมือนช่วงนี้ถ้าช่วงสุญญากาศก็ได้เนาะ เพราะว่าเอ่อนักลงทุนยังไม่กล้าที่จะเข้าไปถือครองทรัพย์สินใดๆ นอกจาก ยู เอส ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นเราก็ยังมองว่าเหมือนช่วงนี้ปัจจัยพื้นฐานไม่ได้ส่งผลกับหุ้นไม่ได้ส่งส่งผลกับทองคำเท่าไหร่ เนื่องจากคนกลัวจะมีความรู้สึกกลัวเอ่อการลงทุนยังการถือ ยู เอส ดอลลาร์ยังเป็นความรู้สึกที่ปลอดภัยกว่า
ค่ะค่ะตอนนี้ภาพรวมค่ะ
แต่แรงที่มันขึ้นมามันมาจากทางประเทศจีนโดยแท้ๆเลย
จีน
เพราะจีนจะจะมีดีมานด์การซื้อค่อนข้างสูง
ค่ะ นั่นคือตามข่าวไม่เกี่ยวกับเทคนิคนะคะตามข่าวก็คือเรื่องราวของจีนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะคุณพวรรณ์ค่ะตอนนี้เองในภาพรวมของตลาดทองคำในประเทศไทยนะคะส่วนใหญ่ตอนนี้สะสมซื้อหรือว่าสะขายทยอยขายคะ
นักลงทุนไทยโดยส่วนใหญ่ช่วงนี้จะทำกำไรระยะสั้นกันนะ
ค่ะ
เพราะว่าได้ยินว่าติดดอยกันมาค่อนข้างเยอะ
พันเก้าร้อยกันนะคะ
แถว ค่ะ พันเก้าร้อย พันแปดร้อย แถวนั้นจะติดกันมา เพราะฉะนั้นเวลาลงมาเนี่ย ช่วงนี้นักลงทุนที่พอจะซื้อกันได้ก็จะเป็นทยอยสะสมมากกว่า ทยอยซื้อรับอ้างได้กำไรระยะสั้นกันซะมากกว่า
ได้สิบยี่สิบเหรียญก็ปล่อยกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อลงมาสิบยี่สิบเหรียญก็ซื้อกันต่อ
ใช่ค่ะ
โอ้ยจะเป็นลมคนติดดอยพันเก้าร้อย
เดี๋ยวก็มาค่ะใจเย็นๆ
อ่ะ เหรอ <laughs> มาเมื่อไหร่คะมาเมื่อไหร่คะ
ค่ะ เราเชื่อว่าภายในหกเดือนข้างหน้าเรามีโอกาสที่จะเห็น สองพัน อีกครั้งนะ
อ๋อหกเดือนข้างหน้านะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเราดูตามเทคนิค
ค่ะค่ะ
สิบ ปีที่ผ่านมามันขึ้นมาถึง สามถึงสี่ร้อย เท่า
ค่ะ
นะคะ เราก็ยังเชื่อว่าโอกาสที่จะไปต่อยังมี เพราะเรายังไม่เห็นการกลับขาของของทรายระยะยาว โดยที่เรามองว่าปัจจัยพื้นฐานของโลกเนี่ย ทุกซีกไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือยุโรปก็ยังมีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังเชื่อว่าทองคำยังไปต่อจนกว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถ้าอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันมันจุดสองห้าระหว่างการลงทุนกับการเก็บเงินฝากไว้เฉยๆ
ค่ะ
แน่นอนการลงทุนย่อมย่อมให้รายได้ที่สูงกว่า แต่ถ้าเมื่อไหร่ดอกเบี้ยปรับขึ้นมาสูงเกิน หกเปอร์เซ็นต์ ดิฉันก็ยังเชื่อว่านักลงทุนบางส่วนก็อาจจะเริ่มทยอยสะสมเก็บเงินเข้าฝากแบงก์มากกว่าที่จะเอามาลงทุน เพราะฉะนั้นตราบใดที่ทรายการเงินฝากยังไม่ได้สูงเกิน หกเปอร์เซ็นต์ ดิฉันก็ยังเชื่อว่านักลงทุนก็ยัง ถึงจุดหนึ่งก็ต้องเอาเงินกลับเข้ามาลงทุนอยู่ดี ถึงระยะสั้นนี้จะถือครองเงินสด เพราะว่ามีความรู้สึกไม่เสถียรกับกับการถือครองสินทรัพย์อื่น แต่สักพักหนึ่งก็ต้องกลับมาลงทุนใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเศรษฐกิจพื้นฐานยังไม่ดีค่ะ
ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นเรื่องราวของการลงทุนทองคำจาก YLG Bullion นะคะต้องถือได้ว่าเป็นบริษัทที่มีการนำเข้าส่งออกตลาดทองคำอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่มาให้ข้อมูลความรู้ในรายการที่นี่ช่องทีวีสุวรรณภูมิกับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดสองห้า นะคะติดตามเรื่องราวของทองคำอย่างครบถ้วนกระบวนความที่นี่ทุกวันจันทร์นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะจะมีราคาเขาเรียกว่าแนวโน้ม